ไปครับต่อไปเราจะไปดูกันว่าตัวละครไหนที่อยู่สายไหน มีความเชี่ยวชาญเนนในระดับไหนบ้างครับ ซึ่งอาจารย์เขาก็เขียนไว้แล้วนะครับ แล้วก็จะขอย้ำอีกทีว่าไม่ต้องตกใจนะครับ ถ้าไม่มีตัวละครบางตัวละครอยู่ในนี้ เพราะว่าอาจารย์เนี่ยแกแค่ยกมาแค่บางตัวละครที่อาจารย์แกอยากจะใส่เข้ามานะครับ ผมก็ไม่รู้ว่าอาจารย์แกใช้กะเกณฑ์อะไรในการเขียน แต่ว่าอันนี้คือข้อมูลที่เปิดเผยมาจากอาจารย์นะครับ มันมีแค่บางตัวละครไม่ได้ครบทุกตัวนะครับ เริ่มจากสายเสริมพลังนะครับ คนที่อยู่ในระดับอัจฉริยะนะครับ ก็มีอูโบกิน แล้วก็โคมูกิ งงมากเลยนะโคมูกิมีความเชี่ยวชาญในระดับอัจฉริยะ ซึ่งในสายเสริมพลังครับก็มีคนที่ไปถึงขั้นบรรลุทั้งหมด 2 คนนะครับ นั่นก็คือเนเทโรแต่คนนึงเนี่ยทุกคนอาจจะยังไม่รู้ครับ นั่นก็คือกรนั่นเอง ซึ่งอาจารย์แกก็เขียนไว้ครับว่ากรเนี่ยตอนแรกนะครับอยู่ในขั้นยอดเยี่ยมนะครับ อย่างที่ผมพูดไปว่าพอมาถึงช่วงหนึ่งที่ถูกกดดัน หรือว่ามีจิตใจที่แน่วแน่ขึ้นมาเนี่ยก็จะไปถึงขั้นระดับบรรลุได้ นั่นก็คือกรนะครับเพราะว่ากรเนี่ยถูกกดดันแล้วก็มีจิตใจที่แน่วแน่ในการที่จะโค่นปีโต้ให้ได้ครับทำให้ความเชี่ยวชาญในการใช้เนนเนี่ยขึ้นไปถึงระดับบรรลุนะครับผมจะพูดเลยว่ามันไม่ใช่ทุกคนที่มีเนนแล้วจะทำสัตย์สาบานและได้พลังมาแบบกรนะครับเพราะว่ากรเนี่ยมันมีปัจจัยอะไรหลาย ๆ อย่างรวมกันครับทำให้ตอนนั้นเนี่ยกรเนี่ยมีความเชี่ยวชาญไปถึงระดับบรรลุ แล้วก็ใช้สัตย์สาบานในการแลกพลังมานะครับซึ่งสถานะปัจจุบันที่อาจารย์แกเขียนไว้นั้นก็คือ ตอนนี้กรอยู่ในระดับสูญเสียเนนแล้วครับ เป็นไงแค่แป๊บเดียว ตอนแรกอยู่ยอดเยี่ยมขึ้นไปบรรลุ แล้วตอนนี้ก็กลายเป็นสูญเสียเนนแล้วครับ ไปสายต่อไปกัน ในสายเปลี่ยนแปลงนะครับก็จะมีระดับอัจฉริยะอยู่ 2 คนนะครับ นั่นก็คือฮิโซกะแล้วก็ยูปีนะครับสองคนนี้จะอยู่ในระดับอัจฉริยะ แล้วก็มี 1 คนนะครับที่อยู่ในระดับบรรลุ ซึ่งทุกคนเนี่ยอาจจะคาดไม่ถึง นั่นก็คือบิสกิตนั่นเองบิสกิตอยู่ในระดับบรรลุครับ